ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
นางไม่ได้พูดอะไร นางบอกแค่ว่าไข่ใบนี้เป็นสิ่งที่จักรพรรดิมังกรสีชาติทิ้งเอาไว้ ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ผู้นำตระกูลมังกรแดงกล่าวเทพเจ้ามังกรท่านค้นพบปัญหาใดหรือไม่ ปัจจุบันข้าไม่ได้พบปัญหาใดแต่พวกท่านสมควรอพยพออกจากพระราชวังใต้ดินไปก่อนข้ารู้สึกว่าการเก็บเคลื่อนย้ายไข่อาจก่อให้เกิดปรากฏการณ์ที่รุนแรงและมันอาจทำลายพระราชวังใต้ดินลงได้ เฉินเซี่ยงกล่าว เข้าใจแล้วถ้าเช่นนั้นข้าจะพาทุกคนไปจากพระราชวังใต้ดินผู้นำตระกูลมังกรแดงกล่าวเทพเจ้ามังกรก่อนที่ท่านจะเคลื่อนไหวโปรดแจ้งให้ข้ารับรู้อีกครั้ง เฉินเซี่ยงตอบกลับก่อนจะนำตราหยกสื่อสารเข้าเก็บ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ ชังอย่าบอกนะว่าพี่สาวหญิงหญิงมีข่าวร้าย ไม่ใช่ เฉินเซี่ยงกล่าวนอกจากนี้ผู้นำตระกูลมังกรแดงยังบอกว่าเสวี่ยหญิงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไข่ยักษ์ย้ายนี้จะเป็นเช่นไร แต่หากมันเป็นไข่ที่มาจากมังกรสังหารสีชาติมันก็ไม่ควรเป็นปัญหาเฉินเจินอีกล่าว ข้าเองก็หวังให้เป็นเช่นนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวพลางส่ายหัวอย่างไรก็ตามข้าสังหรณ์ใจถึงความอันตรายบางอย่างดังนั้นข้าจึงบอกให้ผู้นำตระกูลมังกรแดงอพยพคนออกจากพระราชวังใต้ เจ้าคิดว่ามันอันตรายขนาดนั้นเชียว เฉินเจินอีรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยเพราะหากมันมีผลกระทบไปถึงพระวังใต้ดินก็สมควรเรียกได้ว่าเป็นภัยพิบัติ ข้าจะทดลองตรวจสอบดูก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับอัญเชิญกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตมีดวงจิตมังกรสังหารสีชาติหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยให้ข้ามีการค้นพบ ภายใต้การควบคุมของเฉินเซี่ยงดวงจิตมังกรสังหารสีชาติภายในเล่มกระบี่จึงค่อยๆขยายตัวและประตูแสงสีแดง มังกรสังหารสีชาติหากเจ้ามีสติวิญญาณหลงเหลืออยู่ก็ช่วยบอกให้ข้ารับรู้ที เฉินเซี่ยงหลับตาลงก่อนจะกล่าวกับเฉินเจินอีว่าเจินอีข้าจะหยั่งลึกสู่ดวงจิตมังกรสังหารสีชาติเพื่อดูว่าจะสามารถสื่อสารกันได้หรือไม่ เข้าใจแล้วข้าจะอยู่เงียบๆไม่เป็นการรบกวนสมาธิเจ้า เฉินเจินอีพยักหน้าเมื่อมองเห็นกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตเรืองแสงจ้าสว่างนางก็ยิ่งมั่นใจว่าเฉินเซี่ยงคือเทพเจ้ามังกรตัวจริง ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็เพ่งจิตตั้งมั่นเริ่มทำการหยั่งถึงสติวิญญาณมังกรสังหารสีชาติ ภายในกระบี่มังกรามเพชฌฆาตมีดวงจิตมังกรสังหารสีชาติขนาดใหญ่และถึงแม้ดวงจิตนี้จะเป็นเศษส่วนที่ไม่สมบูรณ์แต่ก็สมควรมีสติวิญญาณหลงเหลืออยู่ในส่วนลึก เฉินเซี่ยงคิดว่าตราบใดที่ค้นพบสติวิญญาณของมังกรสังหารสีชาติเขาก็สามารถสื่อสารกับมันได้ สติวิญญาณที่หลงเหลือสมควรซ่อนอยู่ในส่วนลึกของดวงจิตและด้วยความแข็งแกร่งของมังกรสังหารสีชาติย่อมทำให้มีการต่อต้านที่ทรงพลัง อย่างไรก็ตามจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงมีความทรงพลังอย่างยิ่งและถึงแม้การหยั่งถึงครั้งนี้จะบริโภคพลังทางจิตวิญญาณอย่างมหาศาลแต่เขาก็ไม่คิดจะล้มเลิกกลางคัน ผ่านไปกว่าชั่วยามจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงก็ค้นพบการตอบสนองจากจิตวิญญาณอื่น ปัจจุบันร่างจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงได้ปรากฏตัวในก้นบึ้งของดวงจิตมังกรสังหารสีชาติ ร่างจิตวิญญาณของเขายืนอยู่ใต้ก้นหุบเหวสภาพแวดล้อมรอบตัวเต็มไปด้วยหมอกทึบและพลังวิญญาณที่ผันผวนแปรปรวน หากร่างจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงถูกจองจำไว้ที่นี่มันจะเป็นอันตรายยิ่งยวดสำหรับเขา แต่แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้รู้สึกเกรงกลัว มังกรสังหารสีชาติเป็นเจ้าใช่หรือไม่ ร่างจิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น เจ้านายในที่สุดท่านก็สามารถหลุดพ้นจากผนึกประทับ ข้าคิดถึงท่านเหลือเกินข้าช่างไร้ประโยชน์จริงๆทั้งที่พยายามตั้งมากมายแต่ก็ไม่อาจช่วยเหลือท่านได้ เสียงพูดของหญิงสาวดังขึ้นน้ำเสียงนั้นบ่งบอกว่านางกำลังร้องไห้ด้วยความปิติยินดี หลังจากเจ้ากลืนเม็ดยาอาณาเขตเทพต้นกำเนิดลงไปได้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าจำไม่ได้ความทรงจำส่วนนั้นไม่ได้อยู่ในขอบเขตของสติวิญญาณนี้ มังกรสังหารสีชาติกล่าวเจ้านายปัจจุบันท่านเป็นอย่างไรบ้างแล้วใครช่วยเหลือท่านให้หลุดพ้น ปัจจุบันข้าสบายดีแต่เรื่องที่เกิดกับเจ้าทำให้ข้าเศร้าใจ เฉินเซี่ยงกล่าวอันที่จริงข้าหลุดพ้นผนึกประทับด้วยตนเองหลังจากนั้นข้าก็ได้จุติใหม่ เจ้านายหลุดพ้นจากผนึกประทับที่ทรงพลังเช่นนั้นได้อย่างไร มังกรสังหารสีชาติอุทานอย่างประหลาดใจแต่แล้วนางก็กล่าวว่าเจ้านายไม่ต้องห่วงข้าตราบใดที่ท่านเป็นอิสระข้าก็ไม่สนใจเรื่องใดทั้งนั้น มังกรสังหารสีชาติร่างจิตวิญญาณของข้าอยู่ได้ไม่นานนักข้าต้องการสอบถามเรื่องสำคัญกับเจ้า เฉินเซี่ยงกล่าวสติวิญญาณนี้มีความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับไข่มังกรสังหารสีชาติที่อยู่ในเกาะมังกรแดงหรือไม่ มีความทรงจำส่วนนั้นอยู่บ้างว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับไข่ใบนั้น มังกรสังหารสีชาติกล่าว ข้าเพียงสงสัยเกี่ยวกับความเป็นมาของไข่ใบนั้นผู้นำตระกูลมังกรแดงบอกว่าเจ้าสร้างมันขึ้นมาแท้จริงแล้วมันเป็นเช่นไรกันแน่ เฉินเซี่ยงกล่าว แท้จริงข้าไม่ได้สร้างไข่ใบนั้นมันเป็นไข่มังกรที่ข้าฉกชิงมา มังกรสังหารสีชาติกล่าวเจ้านายหลังจากที่ฉกชิงไข่มังกรใบนี้มาข้าได้ถ่ายเทเลือดของข้าเพื่อเปลี่ยนมันให้เป็นไข่มังกรของตนเองหากทุกสิ่งอย่างเข้าที่เข้าทางไข่ใบนั้นจะเป็นไข่มังกรของข้าโดยสมบูรณ์ เจ้าไปฉกชิงไข่มังกรมาจากไหน เฉินเซี่ยงเร่งถามยามนี้เขาตระหนักว่ามังกรสังหารสีชาติไม่ได้มีความกังวลเกี่ยวกับไข่มังกร ข้าไม่มีความทรงจำในส่วนนี้ มังกรสังหารสีชาติกล่าวข้าจำได้เพียงว่าข้าฉกชิงไข่มังกรมาเพื่อปรับเปลี่ยนกายเนื้อที่บ่มเพาะอยู่ในไข่ หมายความว่าภายในไข่มีมังกรอย่างแน่นอนงั้นสินะเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วอย่างไรก็ตามเสี่ยวจิงบอกกับข้าว่าไข่มังกรใบนี้มีความผิดปกติและมันทำให้นางรู้สึกถึงภัยคุกคาม บ้าจริง ดูเหมือนแผนการไข่มังกรของข้าต้องล้มเหลวแล้ว มังกรสังหารสีชาติกล่าวเจ้านายข้าโง่เง่าเกินไปข้าไม่อาจทำให้แผนการที่วางเอาไว้ลุล่วงได้ เจ้าหมายความว่าอย่างไร เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วถาม เสี่ยวจริงที่ท่านพูดถึงคือจิตวิญญาณของกระจกเทพหกวิถีใช่หรือไม่ มังกรสังหารสีชาติกล่าวหากนางรู้สึกถึงภัยคุกคาม ไข่ใบนั้นก็สมควรเป็นปัญหา จบประโยคเฉินเซี่ยงก็ได้ยินเสียงสะอื้นปรากฏว่ามังกรสังหารสีชาติร้องไห้เสียอย่างนั้น ปัญหานั้นเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงเร่งถามปัจจุบันข้ากำลังไปตรวจสอบไข่ใบนั้นและด้วยความกังวลถึงอันตรายทำให้ข้าทดลองหาวิธีสื่อสารกับเจ้า ตำแหน่งไข่ใบนั้นอยู่ในศูนย์กลางของแดนหยวนเหนือ มังกรสังหารสีชาติกล่าวขณะที่ยังคงร้องไห้ที่ศูนย์กลางของแดนหยวนเหนือมีประตูมิติลึกลับอยู่สองประตูซึ่งประตูทั้งสองเชื่อมต่อกับห้วงมิติอันแปลกประหลาดและเป็นห้วงมิติระดับสูง ข้านำไข่มังกรทิ้งไว้เพื่อให้ดูดซับพลังงานที่ล้นทะลักออกมาจากประตู แต่มันอาจได้รับพลังงานมากเกินไปจนเกิดเป็นปัญหา ในศูนย์กลางแดนหยวนเหนือมีประตูลี้ลับสองประตู เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเขารู้สึกว่านี่สมควรเป็นความลับแห่งแดนหยวนเหนือเจ้ารู้ไหมว่าประตูทั้งสองเป็นอย่างไร ข้าไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไรแต่ข้ารู้เพียงว่าประตูบานหนึ่งอยู่ใต้เกาะมังกรแดงและอีกบานอยู่ใต้ทะเลชางหลานในอดีตข้าเคยส่งร่างแยกวิญญาณเข้าสำรวจใต้ทะเลชางหลานแต่ร่างแยกไม่สามารถกลับมาได้ มังกรสังหารสีชาติกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าสลดเจ้านายข้าโง่เง่าเกินไปทั้งที่อยู่กับท่านมาเนิ่นนานแต่ข้ากลับไม่ฉลาดเหมือนกับท่าน นี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงได้พูดคุยกับมังกรสังหารสีชาติและยามนี้เขารู้สึกว่ามังกรสังหารสีชาติมีบุคลิกเป็นหญิงสาวที่อ่อนหวาน เจ้านายแผนการใหญ่ของข้าล้มเหลวไม่เป็นท่าข้าเสียใจจริงๆที่ไม่อาจช่วยอะไรท่านได้มังกรสังหารสีชาติร้องไห้ในอดีตข้าระเบิดกายเนื้อเพื่อทำลายผนึกประทับและหากแผนการไข่มังกรลุล่วงไปด้วยดีข้าก็จะบูรณากายเนื้อที่ทรงพลังได้จากไข่มังกรยามนี้แผนการนั้นล้มเหลวแล้วต่อให้ผสานดวงจิตกลับคืนได้อย่างสมบูรณ์แต่ข้าจะเป็นเพียงดวงวิญญาณที่ไร้ร่างกาย อย่าเสียใจไปเลยเจ้าไม่ได้โง่งมแต่อย่างใดและที่สำคัญยังไม่ได้มีสิ่งใดยืนยันว่าไข่มังกรมีอันตรายจริงหรือไม่บางทีมันอาจทรงพลังมากเกินไปก็เป็นได้ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่ต้องกังวลสิ่งใดต่อให้แผนไข่มังกรของเจ้าจะล้มเหลวแต่ปัจจุบันเจ้ามีพี่ชายอย่างข้าอยู่ทั้งคนแน่นอนว่าข้าจะช่วยให้เจ้ามีกายเนื้อที่ทรงพลัง เจ้านาย มังกรสังหารสีชาติกล่าว เรียกข้าว่าพี่ชาย เฉินเซี่ยงกล่าว พี่ชายหลังจากท่านจุติใหม่ท่านควรต้องการความช่วยเหลือแต่ข้าไม่ได้อยู่เคียงข้างท่านข้าขอโทษจริงๆแม้มังกรสังหารสีชาติจะหยุดร้องไห้แต่นางยังคงตำหนิตนเอง ปัจจุบันดวงจิตของเจ้าสถิตอยู่กับกระบี่มังกรามเพชฌฆาตนั่นหมายความว่าเจ้าได้ร่วมสู้เคียงข้างข้า เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มที่สำคัญข้ายังสัมผัสถึงอำนาจพลังของเจ้าจากเล่มกระบี่และมันช่วยข้าได้มากทีเดียว ขอบคุณพี่ชายที่ปลอบโยนแต่ข้ารู้ดีว่าตนเองไร้ประโยชน์ข้ามีเพียงเศษเสี้ยวจิตวิญญาณและไม่อาจช่วยเหลือท่านได้มากนักมังกรสังหารสีชาติถอนหายใจเบาๆพี่ชายตราบใดที่จิตวิญญาณข้าได้รับการฟื้นฟูฟูเกินกว่าครึ่งข้าก็จะสามารถมอบพลังที่แข็งแกร่งให้แก่ท่านได้ เข้าใจแล้วข้าจะช่วยให้จิตวิญญาณเจ้ากลับคืนสู่สภาวะสมบูรณ์ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มยามนี้เจ้าสามารถพักผ่อนได้ พี่ชายท่านไม่ควรมาพบข้าเช่นนี้อีกเพราะมันสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้จิตวิญญาณของท่านได้รับความเสียหาย มังกรสังหารสีชาติกล่าวท่านเป็นทั้งพี่ชายและเจ้านายของข้าข้าไม่ต้องการเห็นท่านเป็นอะไรไปอีก เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าว พี่ชายหากเกิดอะไรขึ้นกับไข่มังกรให้ท่านละทิ้งไข่ได้ทันทีไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องของข้ามังกรสังหารสีชาติกล่าวทิ้งท้าย สำหรับนางไม่มีสิ่งใดจะสำคัญไปกว่าการได้หลุดพ้นจากผนึกประทับของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงค่อยๆถ่ายถอนร่างจิตวิญญาณออกจากสติวิญญาณของมังกรสังหารสีชาติและเมื่อลืมตาขึ้นมาเขาก็พบว่าเฉินเจินอีกำลังจ้องหน้าเขาในระยะประชิด เจ้าอันธพาลน้อยเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า เฉินเจินอีกล่าวถามพร้อมกับใช้มืออังหน้าผากค่อยยังชั่วเจ้ากลับมาเป็นปกติแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับข้าหรือ เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าจะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเขา ร่างกายเจ้าปะตุกวันขโมงแต่ปัจจุบันเจ้ากลับคืนสภาวะปกติแล้วเฉินเจินอีกกล่าวช่วงเวลานั้นร่างกายของเจ้าร้อนมากโดย เฉพาะหัวของเจ้าที่แทบจะลุกเป็นไฟ อาจเป็นเพราะจิตวิญญาณของข้าได้รับความกดดันมากเกินไป เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าประหลาดใจโชคดีที่ข้าถอนจิตวิญญาณกลับมาก่อนไม่เช่นนั้นอาจมีปัญหาใหญ่ ว่าแต่เจ้าทำสำเร็จไหม เจ้าได้สื่อสารกับมังกรสังหารสีชาติหรือไม่ เฉินเจินอีกล่าวถามดวงตาของนางส่องประกายแห่งความคาดหวัง แม้นางจะไม่เคยพบเห็นมังกรสังหารชารีชาติแต่ด้วยการที่มังกรสังหารสีชาติเป็นสัญลักษณ์เสาหลักศักดิ์แห่งอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวก็ทำให้นางมีความเคารพเชิดชูต่อมังกรสังหารสีชาติ ข้าทำสำเร็จ เฉินเซี่ยงเกาหัวและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าจริงสิ นางเป็นหญิงสาว ทำไมเจ้าต้องยิ้มแบบนั้นด้วย ดูเหมือนเจ้าจะมีความสุขไม่น้อยที่ได้รู้ว่าจักรพรรดิมังกรสีชาติเป็นหญิงสาว เฉินเจินอีแค่นเสียงจักรพรรดิมังกรสีชาติเป็นบุคคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์เจ้าไม่ควรคิดลึกเกี่ยวกับนาง ถ้าเช่นนั้นเจ้าคิดว่าจักรพรรดิมังกรสีชาติมีบุคลิกเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามขณะที่เริ่มควบคุมให้กระจกเทพหกวิถีร่อนต่ำลง แน่นอนว่านางจะต้องเป็นพี่สาวที่กล้าหาญดุดันและมีความเยือกเย็นพอสมควร เฉินเจินอีกล่าวด้วยรอยยิ้มดวงตาคู่งามส่องประกายเจิดจรัสข้าหวังว่าจะได้พบพี่สาวจักรพรรดิมังกรสีชาติในเร็วๆนี้เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะช่วยนวดตัวและขัดหลังให้นางเวลาอาบน้ำข้าเองก็เช่นกัน เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เจ้าอันธพาลน้อย อย่าริอ่านคิดลึกกับจักรพรรดินีมังกรังสารสีชาติของข้าเพราะความคิดของเจ้าจะทำให้นางต้องเสื่อมเสีย เฉินเจินอีกล่าวด้วยน้ำเสียงขุ่นเคือง อันที่จริงพี่สาวจักรพรรดิมังกรสังหารสีชาติของเจ้าไม่ได้เป็นหญิงสาวที่แข็งกร้าวดุดันหากแต่เป็นหญิงสาวที่อ่อนโยน เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะครั้งที่สื่อสารกับนาง นางร้องไห้เพราะความเสียใจตั้งหลายครั้ง เป็นไปไม่ได้ เฉินเจินอีแค่นเสียงสวนทันควันเป็นเพราะถ้อยคำของเฉินเซี่ยงได้ทำลายตัวตนจักรพรรดิมังกรสีชาติในจินตนาการของนางไปอย่างสมบูรณ์ เอาเถอะแล้วเจ้าจะรู้เมื่อได้พบกับนาง เฉินเซี่ยงกล่าวอย่าลืมว่าข้าคือเทพเจ้ามังกรสีชาติด้วยเหตุนี้ข้าจึงมีสัมผัสถึงนางที่แม่นยำไม่จริง พี่สาวจักรพรรดิมังกรสีชาติไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าพูด เฉินเจินอีไม่อาจยอมรับความจริงได้ อันที่จริงข้าคิดว่าบุคลิกของเจ้าเป็นพี่สาวที่กล้าหาญดุดันและเยือกเย็นแต่เมื่อเจ้าไม่มีความเยือกเย็นเจ้าก็ดูเป็นนางฟ้าที่น่าหลงรัก เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ปัจจุบันไม่ใช่เวลาที่เจ้าจะมาหยอดคำหวานใส่ข้ารีบๆบอกมาว่าพี่สาวจักรพรรดิให้ข้อมูลอะไรกับเจ้าบ้าง เฉินเจินอีกล่าวพวกเราจะต้องลงไปถึงด้านล่างใช่หรือไม่ แล้วมันมีอันตรายอย่างไร เกี่ยวกับอันตรายสมควรไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกเรา ฉะนั้นพวกเราจะต้องลงไปให้ถึงด้านล่างเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างน้อยๆพวกเราจะต้องเข้าถึงไข่ยักษ์ย้ายเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ดูก่อน กระจกเทพหกวิถีเพิ่มความเร็วที่การร่อนต่ำยามนี้เฉินเซี่ยงคิดว่าหากไข่มังกรสังหารสีชาติมีอันตรายจริงๆเขาก็อาจใช้มันในการกำจัดกองกำลังจากนิกายหกวิถี ผ่านไปไม่นานกระจกเทพหกวิถีก็เข้ามาใกล้ไข่มังกรสังหารสีชาติเฉินเซี่ยงควบคุมให้กระจกเทพวิถีชายสางแสงจึงมองเห็นไข่ขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายราวกับเป็นขุนเขาขนาดมหึมา พื้นผิวด้านนอกของเปลือกไข่มีความเรียบเนียนและเป็นสีแดงเข้ม นี่หรือไข่มังกรสังหารสีชาติ ทำไมมันใหญ่โตได้เพียงนี้ เฉินเจินอีมองดูไข่มังกรสีแดงขนาดมหึมาจึงอุทานขึ้นข้ารู้สึกเหมือนมองดูขุนเขาจากบนท้องฟ้ายังไงอย่างนั้น ข้าจำเป็นต้องตรวจสอบสถานการณ์ของไข่ใบนี้ให้แน่ชัด เฉินเซี่ยงกล่าว ต้องใช้เวลานานแค่ไหน เฉินเจินอีกล่าวถามด้วยการที่ไข่มีขนาดมหึมาข้าคิดว่าการตรวจสอบอาจต้องใช้เวลานานมาก เอาเป็นว่าข้าจะพยายามเร่งมือก็แล้วกัน เฉินเซี่ยงไม่คิดจะทำการตรวจสอบนานเกินไปเนื่องจากกองกำลังจากนิกายหกวิถีกำลังมาที่นี่ เมื่อครุ่นคิดถึงเรื่องของนิกายหกวิถีเขาก็ฉุกคิดได้ว่ากวนหญิงขาดการติดต่อกับเขามาสักพักแล้ว หลังจากฉุกคิดได้ดังนั้นเฉินเซี่ยงก็นำตราหยกสื่อสารออกมาติดต่อหากวนหญิงแต่ไม่ประสบความสำเร็จ เขาคิดว่ามันมีปัญหาจากระยะการสื่อสารดังนั้นเขาจึงทดลองติดต่อหาผู้นำตระกูลมังกรแดงก่อนจะพบว่าไม่สามารถติดต่อได้เช่นกัน เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือ เฉินเจินอีกล่าวถาม ข้าไม่สามารถติดต่อกับคนอื่นๆได้จากที่นี่ เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆก่อนจะกล่าวขึ้นว่าปัญหาไม่ควรเกิดจากเรื่องของระยะการสื่อสารเพราะผู้นำตระกูลมังกรแดงสมควรอยู่ในระยะการสื่อสาร เฉินเจินอีหยิบตราหยกสื่อสารของนางออกมาข้าจะทดลองติดต่อหาเจ้า กล่าวจบนางก็ลงมือทันที แต่แล้วนางก็ส่ายหัวช้าๆไม่มีการตอบสนองชัดเจนว่าปัญหาไม่ได้มาจากระยะการสื่อสาร สมควรเป็นปัญหาจากห้วงมิติมันสมควรถูกรบกวนอย่างรุนแรง เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วใช่แล้วสมควรมีประตูอยู่ด้านล่างจริงๆประตูเจ้าพูดถึงอะไรอยู่ เฉินเจินอีกล่าวถามขณะที่หันมองไปรอบๆด้วยความงงงัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ